สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไร้สาระนะครับ วันนี้นะครับอยู่ในสวน นะครับทำหน้าที่ ปกตินะครับ อัปเดตให้ดูหน่อยนะครับว่าสวนของเราเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัพ คลิปวิดีโอนานมากนะครับน่า จำไม่ได้ว่านานเท่าไหร่แต่นานมากๆนะครับ สาเหตุที่ไม่ได้อัพก็คือ ไม่มีเวลานะครับแต่วันนี้พอดีมีเวลาว่างฮะตัดหญ้าเสร็จ เหนื่อยก่อน นะครับก็เลย มาทำคลิปให้นิดนึง นะครับเกี่ยวกับการ ประดิษฐ์ออกแบบนะครับ คือเกี่ยวกับใบตัดหญ้านี่ฮะนี่ใบตัดหญ้าที่ พวกเราใช้กันทั่วๆไปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมเจียเป็นแบบนี้ นะครับสำหรับไว้ตัดหญ้าไว้กระชากหญ้านะครับโอเคใช้ได้ดีนะครับ ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ก็ ตัด หญ้าแบบนี้นะมัน เหมาะสำหรับที่โล่งๆแบบนี้นะครับ ส่วนในที่ที่เป็นซอกต้นไม้แบบนี้นะครับแบบนี้ เวลาตัดถ้าเจอหญ้าหนาๆนะครับมันจะกระชากแล้วก็ใบมันจะสะบัดเข้าใส่โคนต้นต้นขาดนะครับก็จะเสียดาย นะครับ แล้วก็จะมีอีกใบหนึ่งที่ตัดแบบในนี้ในที่แบบนี้ดีก็คือใบกลมๆนะครับ ลักษณะจะคล้ายๆแบบนี้แต่อันนี้คือใบที่ผมประดิษฐ์ขึ้นนะครับ ดัดแปลงขึ้นนะครับจากใบตัดหญ้าวงเดือนนะฮะ ซึ่งใบวงเดือนนี้ก็ตัดดีนะครับเบา คุณสมบัติคือดีเบาแต่เกาะหญ้ายาวแต่ตัดไม่ดี หญ้าสั้นจะตัดดีนะครับส่วนใบเนี้ยจะเป็นถอดมาจากใบกลมที่ว่าแผ่นตรงนี้เป็นแผ่นหนา ก็คือถ้ามันเป็นแผ่นกลมๆหนาๆเนี่ยมันจะมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับตัดได้ดีในซอกไม่สะบัด แต่เนื่องด้วยน้ำหนักที่มันเยอะนะครับ เวลาตัดมันก็จะหนักคนตัดนะครับผมก็เลย เนี่ยฮะตัวอย่าง ลองทำดูนะครับอาจจะชอบนะครับ ก็การเจาะก็เจาะไม่ยากนะเอาดอกเจาะสแตนเลสนะครับมาเจาะ ดอกเจาะเหล็กเจาะเข้าอยู่ครับแต่เข้า แล้วแป๊บเดียวก็ สึกนะครับ มันก็ไม่คุ้มค่าเจาะหาแนวเจาะให้มันตรงนะฮะอันนี้ผมเจาะ ตอนแรกมันตรงครับแต่ว่าตัดไปตัดมามันเบี้ยวนิดนึงนะครับใบมันจะมีแบบ ใบที่มันเป็น น็อตที่เป็นน็อตคู่กับน็อตที่เป็นน็อตยาวแบบนี้นะก็เลือกเอาว่าจะใช้แบบไหนแต่จะใช้แบบนี้คือดีครับเบา แล้วก็ใบนี้ใบ10 นิ้วนะครับมันก็จะได้กว้าง ได้เกือบเท่าๆกันนะฮะเล็กกว่านี้กันนิดนึง นะครับ อันนี้คือใบ14 นิ้วนะครับใบ14 นิ้ว ใบ14นิ้วที่ใช้มาแล้วน่าจะลดเหลือประมาณสัก12นิ้วนะครับอันนี้ก็จะเหลือประมาณน่าจะประมาณ10นิ้ว11นิ้ว12นิ้วน่าจะประมาณนี้นะครับ ผมใช้ตัวนี้มาตลอดผมก็ไม่เคยกลับมาใช้ใบนี้อีกเลย นะครับอันนี้ถอดออกไปเลย ก็ใช้อยู่อย่างนี้ยาวเลยนะครับใช้มาเป็นเดือนละ นะครับ เนี่ยฮะลองเอาไปทำดู นะครับผมว่า ดีครับเบาไม่สะบัด แต่มันก็จะมีข้อเสียคือหญ้าหนาๆแบบสูงเมตร2เมตรเงี้ย ไม่เหมาะสมนะครับ ถ้ายาวมากก็แนะนำตัวนี้ดีกว่า นะครับแต่ถ้าหญ้าไม่ยาวนะ30เซน40เซนตัวนี้ตัดได้ครับ โอเคครับอันนี้ก็คือเป็นคลิปวิดีโอทำ มานำเสนอเฉยๆนะครับใครชอบก็ทำตาม ใครไม่ชอบก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ แล้วก็จะพยายามนะทำคลิปลงมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนทุเรียนก็ ยังไม่มีอะไรอัปเดตมากนะครับเพราะว่าเราเป็นทุเรียนมือใหม่ เนี่ยฮะ ไม่ยอมโตสักที แห้งไปด้วยนะครับ คงจะเพราะเจอน้ำมากต้นงามก็งามมากเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ